ให้คุณผู้ชมดูภาพนะคะ นี่คือส่วนที่หักลงมาเลยอะค่ะ ของเขาหินปูนนะคะ นายปิยะหนูนิน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง บอกว่าเขาหินปูนบริเวณนี้อยู่ที่เกาะหินแตกตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พังลงมาตั้งแต่วันแรกที่พายุโนอึลเข้าเลย
อืม
หักลงมาชัดเจนเลยนะคะ คุณผู้ชมเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ทีนี้จุดที่พังลงมาหักลงมาแบบนี้ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะหินแตกถล่มลงไปในทะเลเนี่ยกว้างสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกาะทั้งหมดนะคะ
ครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรนี่บาดแผลที่หักลงมาแบบนี้นะคะ
อืม
เป็นแผลเปิดกว้างเลยนะคะ สันนิษฐานว่าเกิดจากการเคลื่อนตัวของชั้นหิน
ฮะ
และชั้นดินที่มันถูกกัดเซาะจากสถานการณ์ฝนตกหนักไม่พอ มีคลื่นลมแรงด้วยซัดเข้ามาจากพายุโนอึลเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเกาะหินแตกเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นเกาะเล็กๆอยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง
อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ เพราะฉะนั้นการพังทลายลงมาของเขาหิน ก็เลยยังไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ยังไม่มีใครเป็นอันตราย เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพเปรียบเทียบชัดเจน
ครับ
ระหว่างก่อนและหลังคือหักเปิดเป็นเหมือนเวลาเราตัดเค้กเลยอะค่ะ
เออคือณตอนนี้นะครับทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองเนี่ย ต้องมีการจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะครับเพราะว่าอาจจะมีการพังถล่มเพิ่มเติมได้ แล้วก็ขอให้ชาวเรือประมงแล้วก็เรือนำเที่ยวนะครับที่แล่นผ่านเกาะแห่งนี้เนี่ย ห้ามเข้าใกล้บริเวณเกาะหินแตกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะฮะ ลองคิดดูนะครับอยู่มาสองร้อยหกสิบล้านปีไม่เป็นอะไร โนอึลนะฮะมาวันเดียวโอ้โหพังแบบเป็นแถบๆไปเลยนะครับ
ค่ะ ด้วยความที่ลักษณะทางธรณีวิทยาหรือว่าธรณีสันฐานของเขาหินปูนเนี่ยค่ะ เนื้อหินปูนเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลุม
อืม อืม
มีบ่อ มีถ้ำ มีทางน้ำใต้ดินนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเป็นช่องทางพาเอาเนื้อหินปูนเนี่ยแทรกซึมหายไปได้ ทีนี้พอมีฝนตกมาปริมาณมากๆ หรือว่ามีน้ำทะเลไหลซึมเข้าไปเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เกิดรอยแตก รอยแยกอาจจะมีอยู่ก่อนแล้วมีลมพัดมาซ้ำไปอีกนะคะ ก็เลยทำให้มวลหินสูญเสียเสถียรภาพ ประกอบกับน้ำหนักแรงโน้มถ่วงของโลกด้วย ก็เลยทำให้หินปูนจุดนี้เกิดแตกเคลื่อนตัว แล้วก็พังถล่มลงมาในที่สุด
เออบางข้อมูลนี่บอกว่าที่หินแตกแบบนี้นะฮะบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่แปลกว่าอย่างนั้นเพราะว่าเป็นหินปูนที่น้ำกัดเซาะ ก็เลยทำให้แยกออกได้ง่ายนะครับแต่ก็อย่างที่เรียนไปนะว่าอายุเนี่ยต้องสองร้อยหกสิบล้านปีนะแล้วน้ำเนี่ยไปเซาะเนื้อหินปูนเนี่ยแยกออกออกมาแบบนี้เลยนะครับ